สวัสดีค่ะ ที่ดินโคราชพุชานะคะ วันนี้จะพาไปเยี่ยมบ้านที่เราขายอีกหลังหนึ่งค่ะ บ้านนี้นะคะจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว 35 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะคะ ต่อเติมห้องครัวใหญ่ด้านหลังบ้านนะคะ ปิดทึบให้เลยนะคะ เพราะว่ากันไว้ให้เต็มที่เลยค่ะ 1 ห้องนอนนะคะ ต่อเติมด้านหน้าเป็นoffice นะคะ 1 ห้อง จอดรถ 1 คัน ราคาขายเราขาย 1,090,000 บาทนะคะ แถมแอร์ 1 ตัว ปั๊มน้ำ 1 ตัว ถังน้ำ 500 ลิตรนะคะ อยู่ข้างหลังหนองปลิง มทส ประตู 2 นะคะ ซื้อเป็นบ้านเช่าก็ได้ค่ะนะคะ ซื้อเป็นบ้านเช่าก็ได้นะคะ ก็สวยนะคะ เราทำสวยนะคะ บ้านเนี้ยสวยมากค่ะ สวยมากนะคะ ก็เหมาะนะคะ ก็ไม่ไกลในเมืองนะคะ ใกล้ๆในเมืองเองค่ะสำหรับท่านที่จะกู้นะคะ สามารถยื่นกู้ได้นะคะ ที่ราคาประเมินอยู่1,200,000นะคะ มีเงินทอน บ้านนี้มีเงินทอนนะคะ ก็สำหรับที่จะกู้ได้นะคะ เป็นธนาคารทหารไทย ธนาคารทหารไทยกับออมสินนะคะ